ไอ้ยะ
บักสารวัตรเอิร์ธ
ไหมไทยเปล่าเนี่ย
บักโพเอิร์ธ
ถ้าเราผ่านไปเรายิ้มไหมอาถามแค่นี้
อา
ต้องหยุดหยุดมอง
อ่า
หยุดดูก่อนเลย
หยุดและห้ามใจตัวเองให้ได้ไม่ให้ไปเต้นตามเขาด้วยนะ
อ้อ
<laughs> เพลงมันเหลือเกิน
กำลังคิดว่าเขาเป็นแฟนคลับคุณไหมไทยหรือเปล่านะ ท่าเต้นเหมือนเลย
อ่า
เออ
ก็คือเป็นสีสันของตลาด
อืมแกขายอะไรก่อน
นะคะคือคน ขายผัก
นี่แล้ว
แล้วข้างหน้าไหนผักล่ะ <chuckles>
แล้ว
อาจจะขายดี
เนี่ยทุก
ขายหมดแล้วเหรอ?
ขายดี
อ้อ
ไม่ใครใครจะซื้อนี่รอก่อนนะพี่เขาเต้นก่อนแป๊บนึงถ้าไปตอนเช้าที่ซื้อมาสักตอนเที่ยง
ค่ะ
อย่ารีบ
<laughs>
แซวแซว
ขอขอร้องอย่ารีบขอให้ดูการแสดงโชว์ของเราก่อนนะคะ
ครับ อ๋อ
<laughs> เออๆ
นี่เป็นจุดเด่นนะของคุณชัยยันเพชรล้ำอายุ
เออ
สี่สิบเอ็ด ปีและเป็นพ่อค้าขายผักปลอดสารพิษอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลออยู่ที่อำเภอภูเขียวนะคะจังหวัดชัยภูมิ